ช่อง 7 HD ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ อากาศที่อับชื้นอาจทำให้อาหารแห้งที่เก็บไว้นาน เกิดเชื้อราที่ชื่อว่าอะฟลาทอกซิน อันตรายอย่างไร พบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้ครับ อะฟลาทอกซินมีอันตรายอย่างไรครับ
ครับ อะฟลาทอกซินเป็นสารพิษที่เกิดจากเชื้อราที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหารนะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะพิษเฉียบพลันได้ ถ้าได้รับมากๆอาจจะมีไข้คลื่นไส้อาเจียนตับอักเสบ ประเด็นสำคัญมากที่พูดถึงกันมากก็คือความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับที่เกิดจากอะฟลาทอกซิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความเสี่ยงจากโรคมะเร็งตับ เช่นไวรัสตับอักเสบ B เมื่อรวมกันยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นอีก นอกจากนั้นอะฟลาทอกซินอาจจะยังทำให้เกิดปัญหาในเด็ก เช่น การมีพัฒนาการช้า การเจริญเติบโตน้อย แล้วในคนไข้ที่มีโรคเรื้อรังก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น
อาหารที่อาจเกิดอะฟลาทอกซินและควรระวังมีอะไรบ้างครับ
เช่นเมล็ดถั่ว ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วเหลือง เมล็ดธัญพืชต่างๆ เช่นเม็ดงา เมล็ดข้าว ข้าวสาลี ข้าวฟ่าง แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นอาหารตากแห้ง ผักแห้ง ผลไม้แห้ง พริกแห้ง หอม กระเทียม มันสำปะหลัง อาหารทะเล เช่น ปลาแห้ง กุ้งแห้ง ก็สามารถจะเกิดอะฟลาทอกซินได้ ปัจจัยในการทำให้เกิดก็คือการที่อาหารเหล่านี้มีความชื้น แล้วก็มีการปนเปื้อนเชื้อรา เมื่อมีการเก็บไว้นาน มีอุณหภูมิสูง เช่นอุณหภูมิห้อง ก็สามารถทำให้เชื้อรานี้เจริญเติบโต แล้วก็สร้างอะฟลาทอกซินปนเปื้อนในอาหารนี้ได้ ประเด็นสำคัญก็คืออะฟลาทอกซินไม่ถูกทำลายได้ดีด้วยความร้อนที่การหุงต้มปกติ เพราะฉะนั้นแม้จะนำอาหารนี้ไปปรุงสุกแล้วก็ยังมีความปนเปื้อนอยู่ได้ แล้วก็บริโภคเข้าไปได้ครับ
จะมีวิธีป้องกันอะฟลาทอกซินได้อย่างไรครับ
สำคัญที่สุดคือบริโภคอาหารที่ใหม่ครับ จากแหล่งที่เชื่อถือได้ หีบห่อมิดชิดที่ดี ไม่มีการปนเปื้อน เก็บไว้ในที่แห้ง ถ้าอาหารนั้นมีกลิ่นอับหรือเหม็นหืนแล้ว ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อราขึ้น ในหลายครั้งไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็จะบอกว่ามีราขึ้นแล้วก็ยิ่งมีความเสี่ยงครับ
รับประทานอาหารที่สดใหม่ ปรุงสุก สะอาด และจัดสรรเวลาไปออกกำลังกาย ให้ร่างกายแข็งแรงไปด้วยกัน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน